สวัสดีนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม Roblox นะครับผมอาจจะไม่ได้ลงคลิปนานตั้งใจเรียนอยู่เก็บเกรด4นะครับผม อาจจะไม่ได้ก็ได้มั้ง โน่นนี่ผมก็จะมาเล่นเกมขับรถหรือถ้าแปลภาษาไทยรถไนโตรนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ด้วยนะครับ วิธีการเสกรถเนี่ยก็ต้องไปตรง spawn car นะผม เดี๋ยวไม่ได้เข้ามาแค่2 วัน แล้วก็อัปเดตใหม่นี่ ขอเราแล้วเข้าใหม่ก่อน โอ้ ลองขับดูสิ ไม่จำเป็นต้องกดไอพวกนี้นะครับกดขับธรรมดานี่แหละครับ ก็ รถมันชอบแบบนี้ครับผมก็เลยไม่ค่อยชอบ เท่าไหร่ นี่เรามาลองรถของ ประธานาธิบดีกันดีกว่าประเทศอะไรเนี่ยมองเป็นรัสเซียนะผม ไป เราก็สามารถปรับมุมมองได้ด้วย ก็อันนี้ เอียง นี่ครับเราก็จะขับรถได้นะครับขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละกล้องเลย รถขับเร็วสุดถึง 2,000 นะผมต้องใช้ทริคนิดนึง แต่ก็นะครับผมรถที่ผมแนะนำเป็นช่วงแรกๆที่สำหรับเล่นสนุกๆแบบไม่คว่ำง่ายๆเลยก็เป็นแลมโบคันนี้ครับ นี่ หน้าตาเหมือนแลมโบพี่ไปเลย มาลองกันดูครับ พูดถึง Roblox แล้วมันก็ดูไม่มีอะไรเล่นเยอะนะผมถ้าใครไม่มีอะไรเล่นก็ลองมาเปลี่ยนมาเล่นแบบอย่างนี้ดูนะครับผมสนุกดีขับรถชิวๆไป หรือถ้าไม่ชิวมากก็ขับรถแรงๆไปเลยแบบนี้ ก็ <laughs> ถ้าเล่นดีๆก็ไม่คว่ำหรอก ขับรถถูกกฎหมายอะไรเงี้ย แต่ของผมมันเป็นรถแนวซิ่งๆอยู่แล้วก็จะเร็วๆหน่อย ผมนี่ขับรถถึง 1,000 ไหม เสร็จไม่ถึงอ่ะจอดเบรกเบรกเบรก อือฮือ เอาพังเฉย ไป มาลองรถ F1 กันดูดีกว่า นี่อย่างที่ นี่ คนนั่งก็ใหญ่ไปหน่อยเป็นซุปเปอร์บวม ไปครับขับรถดีๆ ดิบดิบดิบ รถจะชอบลื่นๆนะผมถ้าเล่นแล้วขับรถแรงๆรถจะลื่น ขับไป เราเปลี่ยนมุมกล้องดีกว่า อะไรเนี่ย ว้าว เหมือนผมเล่นในฉากหนังเลยอะ ถ้าเป็นคันแนะนำก็จะเป็นคันนี้นะผม ส่วนถ้ารถเร็วๆหน่อยก็เป็นคันนี้ มันได้ถึง 1,000 เลยนะผม แต่ว่า Lamborghini กับ F1 ก็ เร็วมากๆเช่นกันนะผม F1 คันนี้ถ้าเปลี่ยนมุมหน้าจอแล้วมันไม่รกตานะนี่ครับ ตกแมปตาย แมปปกติเขามันไม่น่าหลุดนะ โอ้แปลก รู้ได้ไงอ่ะ แล้วนี่อะไรอ่ะ การบริจาคเหรอ ว่าทำไมคนบริจาคเยอะดูจากเสื้อก็รู้เลย มาริโอ ก็นี่ครับเจ้าของแมป นี่ โคตรเท่ นี่ ก็แมปก็จะส่วนใหญ่ก็จะมีพวกเบคอนอะไรพวกนี้มาเล่นนะผม ว่ามันเป็นแมปแบบอันเนี้ยมันมีผู้เล่นหลักพัน ก็จะเจ้าของแมปเดียวกับอีกแมปหนึ่งเลยนะผม แต่ก็ไม่รู้ว่าแมปอะไรนะผมลืมชื่อ เดี๋ยวผมจะให้ดูคันนี้นะผม เป็นคันที่ผมค่อนข้างจะลำบากใจหน่อย กระบะ ใช่ครับกระบะ กระบะทุกคันในเกมเนี้ยครับ จะค่อนข้างมีอย่างหนึ่งที่ผมค่อนข้างจะเสียใจกับมันเลย ครับเนี่ยครับ แล้วขับผมขับ200ใช่ไหมครับ ดูนะเวลามันพุ่งไป เนี่ยแค่นี้มันก็ล้มแล้ว เพราะอะไรรู้ไหมครับ ดูล้อไหมครับ เพราะความสูงของล้อเนี่ยมันไม่ประคองตัวรถครับ เพราะฉะนั้นถ้าอยากเล่นขับสนุกสนุกแบบวิบากหน่อยแบบไม่ต้องไปลุยข้างนอกเนี่ย ก็มาเล่นตรงนี้เลย มันก็จะมีมุมเล่นหลายมุมเลยที่เป็นมุมแบบเนี้ย แต่ถ้าขับเร็วๆอ่ะผมก็ได้ มันก็ได้อยู่แหละครับ แต่ผมไม่แนะนำ นี่ ดิฟ ก็ถ้าเล่นเป็นก็จะตึงนะครับผม ส่วนนี่ คือคันที่ผมเอาลงคลิปช็อตไปเป็นคลิปใหม่นะผม ไปดูได้ ตัวเกมก็ คันนี้ค่อนข้างแรงเลยนะผม มันต่างจากกระบะไม่มากนะผม แต่ล้อมันยกสูงเหมือนกัน แต่ว่าไอ้คันนี้ชอบตรงผมชอบตรงที่ว่าความเร็วมันที่เร่งอัตราเร็วเหมือนกัน แล้วก็ทรงที่มันเท่ๆครับ แต่ถ้าขับแล้วคุมประคองเป็นอ่ะ มันก็ไม่คว่ำหรอกครับ แต่อย่างในคลิปเราลงเนินไปมันก็เลยบินไปเลย บินไปเลยครับ ประคองได้ไหมอ้าว เดี๋ยวเราลองไปหามุมในคลิปกันดีกว่า ผมจำได้ว่าผมติดบั๊กหลุดแมปไปหลายรอบแล้ว แน่นอนครับในแมปนี้ขับรถถูกกฎหมายไม่ได้ครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ ไม้ครับ ค่ามันเป็นไม้เห็นไหมครับเนี่ย เดี๋ยวผมวงกลมไว้เนี่ยไอจุดๆที่ขึ้นเนี่ย มันเป็นไม้ครับผม แค่ผมกด speed แป๊บเดียวผมก็วิ่งเร็วกว่าชีต้าแล้วครับ ผมก็ขับเร็วกว่าชีต้าแล้วผม และอย่างนี้ที่ 2,000 ไมล์ที่ผมเคยทำนี้ก็แปลว่า มันต้องเร็วแบบระดับอวกาศเลยอย่างนี้แปลว่าบินออกไปนอกอวกาศได้ แค่ในเกมนี้มันเหนือฟิสิกส์ครับ เพราะมันคือ Roblox เกมเหนือฟิสิกส์ ที่แม้แต่เด็กอนุบาลก็ยังบอกเข้าใจ ไว้ครับ ก็นะผมสำหรับวันนี้คลิปเราก็จบแล้วนะผม ก็เดี๋ยวจะมี EP หน้ามาสอนขับอย่าง เดี๋ยวมี EP หน้ามาไปดูอีกแมปนึงนะผม ผมจะน่าจะเจ้าของเดียวกันนะผม นี่ ไปพร้อมกับเจ้าของเกม สวีดูดี